ก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map มินิเกมหรรษาอ่ะวันนี้ผม จะมาให้คุณผู้ชมตั้งคำถามว่าผมจะอยู่รอดได้กี่มินิเกม โอเค ผมให้เวลา 5 วิ 5 4 3 2 1 ไปเริ่มมินิเกมแรกกันเลย ลงไปในใต้ดิน คุณผู้ชมคิดว่ามินิเกมนี้ผมจะรอดไหม ให้คิดในหัวคุณผู้ชมนะ ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะ อันนี้มันเป็นแค่แบบจิ๊บจอย โอเค ผมต้องลงไปใต้ดิน ทำไมมันดูอันตรายจังเลย ผมต้องขยายหน้าจอ โอ้ my god มันเริ่มลงแล้ว ผมจะต้องระวังตัวให้มากที่สุด เพราะผมไม่อยากเกิดมาตายเลย ก็ดูไม่อยาก หรือเดี๋ยวมันจะยากวะ โอเค ผมเข้าใจแล้ว นี่มันเป็นมินิเกมที่ ยากมากๆครับท่านผู้ชม โอเค มินิเกมแรกผมไม่ผ่าน ผมจะเล่นสัก10มินิเกม เรามาดูกันดีกว่า number one ของเซิร์ฟคือใคร โอ้เขาเลเวล571เลยเหรอเนี่ย คุณคนนี้เขา น่าจะโหดสัตว์รัสเซียมากๆ ชนะพันกว่าครั้งเหรอหมื่นกว่าครั้ง โอ้ my god โหดเกิน โอเค สวัสดีครับ คุณขายอะไรเหรอครับ อ๋อ คุณขายอันนี้นี่เอง เชื่อแล้วทุกคน ผมใช้ฉายาน่าสงสาร คุณขายอะไรเหรอ อ๋อ คุณขายสัตว์เลี้ยง โอเค ผมรู้ สงครามปืน โอเค นี่เกมต่อไปมินิเกมที่2คุณผู้ชมคิดว่าผมจะชนะหรือไม่ โอเค มาเริ่มกันเลย very good เลยตอนนี้ผม คืออะไรวะเนี่ยเล่นไง2 วิหลบหลีกกระสุน อ๋อ ให้ยิงกันนี่เอง easy โอ้ my god เจ็บนะ โอ้เจ็บนะครับ อย่ายิงผมสิ ผมเจ็บนะ คุณผู้หญิง คุณอย่ายิงผมได้ไหม ผมเจ็บนะครับ คุณผู้หญิง โอ้นักแม่นปืนในตำนานเยอะเลยโอ้ยเจ็บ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  นี่แน่นี่แน่ยิงยิงปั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 ง ปัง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  ปัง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  ผมห้ามโดนอีกนัดหนึ่งนะไม่งั้นผมตายแน่นอนเลย นี่แน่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  นี่แน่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 เออผมตายแล้วอะ น่าสงสารจริงๆด้วย มินิเกมที่สองผมยังแพ้เลยอะ โอ้ my god ใช่คุณผู้ชมเห็นคลิปล่าสุดใช่ไหมครับไอคลิป เสียงลมจะหายไปอะแต่ว่าคือผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเสียงลมหายไปเนี่ย เสียงที่ผมพูดเนี่ยอาจจะได้ยินเบาลงนะครับก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะก็แลกกับเสียงลมเดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้ดังแล้วกัน ทำลายรูปปั้นโอเค ดาบม่วงเหรอฮ่อ ผมเคยบอกในคลิป Free Fire แล้วใช่ไหมครับว่า ผมเป็นสายฟรี ใช่แล้วผมเป็นสายฟรีนั่นเอง ใครที่ยังไม่รู้ก็รู้ไปซะแต่ถ้าอยากให้เติมจริงๆก็ donate เงินมา เดี๋ยวผมเติมให้เลยถ้าคุณ donate มา เราจะมาแย่งกัน อย่า มาเลย เฮ้ย เฮ้ยเอะผมตายแล้วอ่ะ ผมจะได้เกิดเปล่า เย่ผมได้เกิด ทำยายรูปปั้นนะซะ ย่า โอเค ไม่นะคุณผู้หญิงคุณมันชั่วร้ายเอะ โอ้ไม่นะคุณชั่วร้ายสองคนเลย โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะเราจะแพ้ไม่ได้นะเพื่อน พวกเราเป็น อย่านะนี่แน่นี่แน่ตายซะ พวกเราจัดการ เอาเลยย่าแอะทำไมผมชอบตายอ่ะหรือพวกเขาเล่นโกรธเกินไป หรือว่าพวกเขาโกงใช่แล้วพวกเขาโกงแน่เลย ทำไมแป้งวัด เชี่ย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 เร็ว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  เร็ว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 ปักวาเดอะเกมมิ่ง จุกเดอะเกมมิ่งนี่คือจุกเดอะเกมมิ่งนี่แน่ ใครชนะ โอ้เนี่ยดูดิคนในทีมผมมันกากอะเกมมัน ไอเกมเฮงซวยเอ้ย เดี๋ยวนะมินิเกมที่เท่าไหร่แล้ว3ใช่ไหม งั้นวันนี้เอาสัก5มินิเกมพอผมขี้เกียจเล่น กี่นาทีแล้วเนี่ย เอาอีก เดี๋ยวดูเวลากันให้มา10 นาทีอะประมาณนั้นคุณผู้ชมได้ดูเต็มอิ่มเลย วิ่งวิบากเหรอ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะชนะไหมวิ่งวิบากผมคือเทพแห่งการปากัวนะ โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มแล้ว ผมไปก่อน ผมได้เปรียบ อุ้ย เรียบ เยี่ยมเลย แล้วจะจัดคู่ต่อสู้ได้แล้ว เหลือคุณผู้หญิงกับผม ผมจะต้องชนะคือให้ได้ เพราะผมแพ้มามากพอแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะชนะ โอเค โอ้ยวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยผู้ชนะคือใคร โอ้มากินน้ำแล้ว โอเค ผู้ชนะคือใครอ่ะ เอ้าไม่บอกเหรอ เดี๋ยวผมชนะหรือเปล่า เดี๋ยวเอาอันนี้เอาก่อน ไม่ร้านขาเย่ผมชนะ เย่ผมชนะด้วย เป็นไงผมบอกแล้วผมพ่ายแพ้มาพอเกิดมาแล้ว แล้วใช่แห่งหุบเขา โอเค อันนี้มินิเกมที่4เดี๋ยวดูก่อน เหลือเวลาเท่าไหร่ น่าจะได้อีกสัก 2-3 มินิเกม โอเคนะ เพราะผมกะจะให้มัน10 นาที ก็ไม่รู้สิ <laughs> เราต้องรีบขึ้นไปบนภูเขานะ ตอกภูเขา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ออกไป ออกไป ออกไปจากภูเขา อ้ากระเด้ง ออกไปจากที่นี่ให้หมด ทุกคน ที่นี่คือที่ของฉัน ฉันทุบได้คนเดียวว้า โอ้โห อย่างนี้นี่เอง เจ้าไม่รู้แล้วสินะว่าข้าเป็นใคร ข้าก็แค่คนธรรมดา ที่เพิ่งมาทำช่อง ใช่แล้ว โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้อคิดเหรอ จะดีดข้าไปได้ไกลเนี่ยฝันไปเถอะ ไม่มีวันที่พวกเจ้าทั้งหมดจะทำได้หรอก เพราะข้าโหดสัตว์รัสเซียมากๆนะ ใช่ไหมคุณผู้หญิง อ้า อีกแล้วเหรอ เดี๋ยว โอ้ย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 ผมไม่ถนัดมุมกล้องนี้เลย โอ้ยโอเค เดี๋ยวผมขอ respawn ก่อน ไม่ใช่ respawn respawn ใช่แล้ว respawn
เราไม่ซีเรียสเรื่องสีละ
โอ้ไม่นะทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่ะโอเคได้ละ ผมหนึ่ง กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ไม่นะผมอัดเพลินเกิน กี่นาทีแล้ว ประมาณอีกสัก2มินิเกมเนาะโอเคไหม ได้สัก8มินิเกมผมชนะ1มินิเกมตอนเนี้ย ไม่แน่หรอกผมอาจจะชนะอีก ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ไปเลย รอถอนไม้ก่อน โอ้ย
นี่ใช่ไหมจะซื้อไปบดขายเนี่ยคืออันนี้
ทำไมมันเล่นยากจัง โอเค โอ้ยใครมันจะไปไอ้นี่ได้วะ
ขั้นแรกเราต้อง
ไม่นะ มันเล่นยากเกิน ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใครว่าแบบผมคอมเมนต์บอกตอนนี้เลย อ๋อเมื่อกี้ผมไม่ถนัดนะผมเลยเปลี่ยนด้านแล้วกัน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวกลับก่อน โอเค ตอนนี้มันก็จริงๆก็มีปัญหาข้อหนึ่งนะคือ แอนิเมชันนะแอนิเมชันเล่าเรื่องหรือแอนิเมชันอะไรต่างๆอ่ะ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยาก ดูบ่อยๆอ่ะก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันนานมากนะ คุณเชื่อไหมไอแอนิเมชันที่มีชื่อว่าแมงสาบอ่ะใช้เวลานานมากนะใช้เวลาถึง2 วันครึ่งนะ วันครึ่งอ่ะประมาณนั้นนะ กว่าผมจะวาดรูปเสร็จกว่าผมจะมาอัดเสียงมาทำอะไรต่อ มันยากนะคุณรู้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบแค่แป๊บเดียวอะไรอย่างงี้เสร็จนะ ก็ถ้าคุณอยากรู้จริงๆคุณก็ไปหาดู วิธีการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องอะ
และมีความอ่อนนุ่มใช้เวลานานกว่าปิ้ง
แกนหมุนประตูมรณะเหรอ อันนี้ผมว่าผมน่าจะชนะนะ คุณผู้ชมว่าไงผมจะชนะหรือไม่ชนะคุณผู้ชมลองคอมเมนต์บอกมาดูสักกัน ดูแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยว5 4 3 2แล้วก็1แล้วก็0ตายดีครับ คุณผู้หญิงดีแล้วคุณผู้หญิงอย่า AFK นะคุณผู้หญิงไม่คุณผู้หญิงอะตายได้นะ โอเคโอ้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 มันจี้แล้วมันจี้ ไม่นะมันเป็นความผิดผมอีกแล้ว ผมลืมดูหลัง ไม่เป็นไรเรามาหาซื้ออะไรเล่นกันดีกว่า ซื้ออะไรดี เราน่าจะซื้อเป็นเจ้านี่นะเพราะมันรีไซเคิล เอ๊ะหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่า โอเคเสริมมีอะไรบ้าง เจมพาร์ทไม่เอา เอฟเฟกใช่แล้วเอฟเฟกผมต้องการเอฟเฟก เอฟเฟกต์ไม่เอาดีกว่า
ลองกินไหม
เอาข้อความผมคือ
1,400
ดีเลยข้อความของผม <coughs> โอเค ผมเจ็บคอนิดหน่อย โอเค โอเค มินิเกมกำลังจะไป เฮ้ยเกี่ยว อ่ะงั้นนี่มินิเกมสุดท้ายแล้วกันนะ ตกปลาสด เยี่ยมไปเลย
โอเคเดี๋ยวไปทำต่อให้ทุกคนนะโอเคก็ข้อสรุปคลิปนี้นะก็คือว่าคุณสามารถซื้อปลาหมึกของตัวเองแล้วไปทำเองที่บ้าน ได้นะครับ 1,250 บาทบวก1,200
โอเค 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 ผมพร้อมแล้ว
ที่บ้านได้แล้วนะแล้วเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ครับขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ไปบดปลาหมึก
ติ้งฟุบ
แล้วเจอคลิปต่อไปครับแล้วเจอกัน
ติ้งฟุบ ตีเฮ้ยผมไม่ทัน
โอเคตอนนี้เรามีปัญหาเราเจอปัญหาอย่างหนึงที่ว่าเราบดในบ้านไม่ได้เพราะว่าเศษปลาหมึกมันกระจุยกระจายมากและอย่างที่สองก็คือว่ามันไม่ยอมติดที่โต๊ะนะครับผมก็เลยออกมานอกบ้านแล้ว
ปุ๊บ
ไม่เจาะโต๊ะใช่ไหม
เฮ้ยไม่นะ
จ่อเนี่ยแหละแล้วก็แบบเราก็คงไม่บดปลาหมึกทุกวันปะวะ
อ๋อก็คือวันที่มาบดก็ต้องเอามาหนีบโต๊ะอย่างเงี้ยนะ
เออก็ไม่เป็นไรเลย
เสียง
เรียบร้อยแข็งแรงปลาหมึกแข็งแน่นอน
เออได้แล้ว
เสียงตุ๊กแก
เฮ้ยเดี๋ยว อืม คือจ้ะคือจ้ะ จ้ะ คือจ้ะไม่นะ ผมชนะเปล่า ผมไม่ชนะ โอ้ ข้อสรุปของคลิปนี้คือ ผมชนะแค่หนึ่งมินิเกม โอเค ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เหมือนเดิม ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า